สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ เมนู ยำหน้ากากหมูครับ แต่ว่ามันบ่แม่นยำแท้เด้มันออกทางตำครับ เนี่ย กินกับข้าวครับข้าวแลงครับแซ่บๆมื้อนี้ เมนูนี้ สิแซ่บอยู่ ครับ มากินนำกันครับ ตำหูหมู โอ้ มื้อนี้ออกทรงไทยเลยครับ กินข้าวเจ้า ได้การมื้อนี้ แซ่บเป็นแซ่บครับ วันนี้ กินข้าวครับมื้อนี้ หูหมู กรุบๆครับ บักแตง รสชาติได้กัน ว้าย หมูเด่นมันนะ ว้าย ไปคำใหญ่ๆ หลุดออกเบิด มาแตกแล้ว คำใหญ่ๆครับ เนี่ยรสชาติอีกแบบนึง ชื่อบางหันคือ ซุปหน่อไม้ส้ม นี่ก็รสชาติอีกแบบนึง โอ้ เผ็ดถึงใจ เป็นกับแกล้มนี่สิดีอยู่แล้ว แต่มื้อนี้กินกับข้าวครับ หิวข้าว หน้ากากหมูครับ โลหนึ่งมื้อนี้ ต้องถือแบบนี้ครับ ข้าวจานหนึ่ง แซ่บ โอ้ บักพริกดิบได้การครับ เผ็ดอีหลี เฮ้ย หน้าแตกอะ นะครับ แซ่บ นัว มัน คันเราไปซื้อมาจากตลาด 50 บาทก็ได้บ่หลาย มื้อนี้หมูโลหนึ่ง 100 แตง 20 บาท ขึ้นฉ่าย 10 บาท หอมหัวใหญ่ 20 บาท รวมแล้วมื้อนี้ 150 บาท มาเฮ็ดกินนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีทำนะครับ ถ่ายคลิปต่อจากนี้แหละครับแต่มีวิธีทำสูตรเด็ดสูตรแซ่บๆกับแกล้มแห้งถือครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับซอยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเด้อขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีทำครับเฮ็ดบ่ยากครับมื้อนี้หมูครับหมูเมนูหมูครับนี่ หูหางดังลิ้นครับยำหูหมูครับยำสูตรอีสานครับนี่ครับเครื่องปรุงนี่ครับขึ้นช่ายครับหอมหัวใหญ่บักแตงครับหั่นขาดบ่ได้นี่หมูครับหมูต้มนี่หูโอ้ยบ่แม่นหูดังตัวนี้พี่หูครับซอยครับหั่นหมูครับอันหั่นไปแน่แล้วหูหมูครับหูหมูเราต้องเฮ็ดนี่ครับตอนใหญ่ๆแต่ว่าบางๆเฮ็ดเป็นเปิ้นนี่โอ้ขึ้นหนาเลยตอนนี้ทำไมนี่นี่เป็นไงครับนี่แซ่บจ้ะว่ะหูเดียวครับมื้อนี้ยำเขาเอิ้นว่ายำแต่ว่าผมสิตำครับมื้อนี้สูตรตำเพราะว่าคันยำมันต้องมีน้ำว่าอะนะมื้อนี้สิตำซอยนี่โอ้ยติดมือดีว่ะนี่แต่โอ้ที่เต็มจานใหญ่แล้วซ้ำแล้วข้าวเดียวมื้อนี้เป็นเมนูยำหรือตำหน้ากากหมูแซ่บๆหน้ากากหมูโลหนึ่งครับมื้อนี้เอามายำ แล้ว นี่ ครับแล้วครับ เดี๋ยวไปยำครับบัด สูตร น้ำยำครับ คือตำนี่แหละครับ นี่ มี พริก กระเทียม มะเขือเทศ บักนาวครับ มีบ่หลายเด้ เอาแบบบ้านๆครับ อ๋อ ในออกก่อน ตำบักพริกครับ นี่ ต้องเอามืองุ่มเลย เด่นใส่ตา เอาแหลกแน่บ่แหลกแน่ครับโอ้หมาเฮาหยังวะ ใส่กระเทียมครับ ใส่น้ำตาลครับ ยำต้องออกหวาน โอ้ยจุดมือดีเลยว่ะ ใส่น้ำตาลตำไหมครับอ่ะ แรกๆครับใส่น้ำตาลเนี่ย เดี๋ยวดิใส่น้ำตาลครับน้ำตาลใส่แล้ว ใส่บักนาวครับบัด ใส่บักนาว หมักสมใส่หลาย นี่มะนาวใส่สัก เอา เมื่อนี่ละสองหน่วย โอ้ล้างมือก่อน ตาแล้วแล้ว นี่ครับ ผงนัว ตามใจชอบ น้ำปลา ปลาร้า เอามือปิดไว้ก่อน โคเลโคเลครับ นี่ นี่ เอาลงครับมะเขือเทศ ชิมครับ หวาน สมได้แล้ว ปลาลงไป คือจังขาดปลาแดกใส่อีกนะปลาแดกนี่ ปลาแดกครับ นี่ เดี๋ยวแล้ว ผักน้ำตาลเปลือยจะเข้าครับ วิธียำครับ เมื่อกี้เขาไปตำเครื่องมาแล้วนี่เห็นไหมครับ ที่ยำบ่ยากครับ นี่ หมูเทลง เอาน้ำยำที่เขานั่นแล้วเทลงครับนี่ คนครับ โคเลโคเลโคเล หอม โคเลเขากันแล้วนี่ครับ เอาลงทั้งเบิดเลยครับ ผักที่เขาวาไว้ โคเลโคเล นี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปกินน้ำกันครับ